กดปุ่มเมนูค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจจากเพจที่ หนึ่ง ไปเพจที่ สอง โดยกดที่ เอฟ สี่ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำการเปิดตัว GRID FACTOR ในกล้อง Total Station นะคะ ซึ่งจะมีวิธีการอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ โดยกล้องที่เราเลือกมาสาธิตในวันนี้ค่ะ จะเป็นกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค สองศูนย์สอง ที่ครบและตอบโจทย์ทุกงานสำรวจในเครื่องเดียวค่ะ โดยโปรแกรม GRID FACTOR จะเป็นตัวแปรที่จะช่วยให้ค่ายิงบนพื้นดินจริงและแผนที่ราบตรงกันนั่นเองค่ะ และก่อนการใช้งานโปรแกรมต่างๆ ให้ทำการตั้งค่าลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันค่า Error หรือค่าผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นค่ะ การเปิดตัว GRID FACTOR มีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ กดปุ่มเมนูค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจจากเพจที่ หนึ่ง ไปเพจที่ สอง โดยกดที่ เอฟ สี่ จะเจอกับโปรแกรม GRID FACTOR ที่ เอฟ สอง กด เอฟ สอง กด เอฟ สาม ค่ะ ทำการตั้งค่าตัว GRID FACTOR เป็น หนึ่ง เสมอ จากนั้นกด Enter ที่ เอฟ สี่ ทำการ recheck อีกรอบที่ เอฟ สอง ตัวโปรแกรม GRID FACTOR ก็จะเป็น หนึ่ง แล้วค่ะ ประโยชน์ของการเปิดตัว GRID FACTOR เมื่อทำการใช้กล้องสำรวจในหน้างานจริง ค่าที่วัดออกมาก็จะมีความตรงและแม่นยำ แต่ถ้าหากไม่เปิดตัว GRID FACTOR ค่าที่วัดออกมาก็อาจจะมีความยาวหรือสั้นกว่าที่เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมเปิดตัว GRID FACTOR ก่อนการใช้งานกล้องสำรวจทุกครั้งค่ะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเปิดตัว GRID FACTOR ในกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น ที เค สองศูนย์สอง มือสองตัวนี้นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจกล้องที่เราแนะนำไปเมื่อสักครู่หรือเป็นกล้องสำรวจตัวอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองหรือจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ สามารถเข้ารับชมได้ที่ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตคลองสองปทุมธานีหรือจะเป็นโชว์รูมพีนวาจังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ